บทที่ ห้าร้อยสามสิบห้า คินเฟงรู้สึกสับสนเล็กน้อย ชายที่อยู่ห่างไกลก็ค่อยๆลุกขึ้นยืน ฉินเฟิงเหลือบมองเขาและเข้าสู่สภาวะการต่อสู้ แต่เขาเพียงมองดูคินเฟงด้วยสายตาที่ซับซ้อน จากนั้นเขาก็รีบวิ่งออกไปทันที แต่ฉินเฟิงยังสังเกตเห็นอีกว่าชายคนนั้นยังคงชาร์จมีดสองเล่มในมือของเขา และเมื่อเขามาถึงเขาก็โบกมีดต่อไป เมื่อเห็นสถานการณ์นี้เขาทำได้เพียงรบกวนผู้ชายคนนั้นอีกครั้ง ชายชราที่อยู่ข้างๆเขาต้องการก้าวไปข้างหน้าเพื่อช่วย แต่เมื่อคิดถึงความแข็งแกร่งของตัวเอง เขาก็ทำได้เพียงอยู่ในที่ที่เขาอยู่ในขณะนี้เท่านั้น จู่ๆเงาของปีศาจหลายสายพันธุ์ก็ปรากฏขึ้น เมื่อเห็นสิ่งนี้ชายชราก็ตื่นตระหนกอีกครั้งแต่ด้วยความสิ้นหวังเขาทำได้เพียงหยิบไม้เท้าขึ้นมาจากพื้นอย่างสุ่ม และเมื่อเขาเห็นสัตว์ประหลาดเหล่านั้นวิ่งเข้ามาหาเขา เขาก็แกว่งไม้เท้านั้นและพุ่งเข้าหาเขา การต่อสู้ที่วุ่นวายมากขึ้นตามมา เดิมทีคินเฟงต้องการช่วยชายชรา อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเห็นว่าชายชรากล้าหาญมากและล้มปีศาจที่อยู่รอบข้างทั้งหมดได้ เขาก็โล่งใจเช่นกัน ฉินเฟิงรู้ว่าอย่างน้อยเขาก็จะไม่ตกอยู่ในอันตราย เขาหันกลับมาอีกครั้งและดาบยาวก็ตัดหัวสัตว์ประหลาดที่อยู่ใกล้ๆหลังจากปี เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ฉินเฟิงก็รีบเร่งไปยังบริเวณใกล้กับสัตว์ประหลาดหลายตัว ครั้งนี้เมื่อเขาเหวี่ยงดาบเขายังสับร่างของปีศาจหลายสายพันธุ์เป็นชิ้นๆ แต่จู่ๆบรรยากาศก็ตึงเครียดมากขึ้น ฉินเฟิงมองอีกครั้งและพบว่ามีวัตถุขนาดใหญ่มากหลายชิ้นปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา เขาเข้าใจโดยธรรมชาติว่าคนเหล่านี้เป็นรูปปั้นที่เขาเคยเห็นมาก่อนจริงๆ แต่ยังมีข้อสงสัยในใจของเขาเช่นกัน ว่าแต่ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงมาที่นี่ล่ะ เขาไม่เฝ้าทางเข้าถ้ำเหรอ เป็นไปได้ไหมว่าเขาได้เปิดถ้ำแล้ว ทันใดนั้นคินเฟงก็มีความคิดเช่นนี้อยู่ในใจ เมื่อเห็นการมาถึงของเมล็ดพันธุ์ปีศาจ ชายชราก็หน้าซีดด้วยความหวาดกลัว และเดินไปที่ข้างของฉินเฟิงอีกครั้ง เมื่อเห็นสิ่งนี้คินเฟงก็ทำได้เพียงแกว่งดาบของเขาอีกครั้ง ในเวลาเพียงชั่วครู่เขาก็ตัดหัวปีศาจหลายสายพันธุ์ เมล็ดปีศาจเหล่านั้นก็ตกลงสู่พื้นในเวลานี้ ประติมากรรมหินอีกสองชิ้นยังเปิดการโจมตี เอ เอฟ บี ซี ต่อคินเฟง งานแกะสลักหินเหล่านั้นโบกดาบหินในมือของพวกเขา แต่ทุกครั้งที่พวกเขากระแทกพื้น พวกเขาก็ถูกคนสองคนหลีกเลี่ยงแล้ว ชายชราและคินเฟงยังสังเกตเห็นว่าการแกว่งดาบของคู่ต่อสู้ช้ามาก ดังนั้นนี่จึงเป็นโอกาสที่ดีกว่า ฉันเห็นคินเฟงหลบดาบของประติมากรรมหินนาทีละคน เขารีบวิ่งไปหาเขาอีกครั้งจากนั้นมุ่งความสนใจไปที่ดาบยาวในมือของเขา ในเวลาเพียงชั่วพริบตาดาบยาวของคินเฟงก็ระเบิดออกมาด้วยแสงอันทรงพลัง จากนั้นเจาะเข้าไปในร่างของหินแกะสลัก ประติมากรรมหินมีเวลาเพียงส่งเสียงคำรามอย่างโศกเศร้า แต่ไม่นานก็ล้มลงกับพื้น ฉินเฟิงไม่เข้าใจว่าวัตถุขนาดใหญ่เช่นนี้สามารถคำรามได้ราวกับสัตว์ป่าได้อย่างไร แต่เขาก็ยังเข้ามาใกล้หินแกะสลักเหล่านั้นและฟันมันด้วยดาบเพียงเล่มเดียว ดาบเล่มนี้สับหินแกะสลักทั้งหมดเป็นชิ้นๆ หลังจากเสร็จสิ้นทั้งหมดนี้เขาก็หันกลับมามองชายชราอีกครั้ง เสียงนั้นลึกยิ่งขึ้นและเขาพูดว่า ตอนนี้เราออกไปได้แล้วแต่มาหาสมบัติที่คุณพูดถึงก่อน ชายชราแสดงสีหน้าตกตะลึงและสามารถจากไปพร้อมกับคินเฟงเท่านั้น ไม่นานพวกเขาก็มาถึงพื้นที่โล่ง แต่คินเฟงสังเกตเห็นรูปปั้นพิเศษบางอย่างบนหินที่อยู่รอบๆ สัญชาตญาณของเขาบอกว่ารูปปั้นนั้นเป็นกับดัก แต่ชายชราไม่สนใจเรื่องเหล่านี้ แต่เดินตรงไปยังรูปปั้นหิน ฉินเฟิงต้องการโทรหาเขาแต่มันก็สายเกินไปแล้ว ขณะที่มือของชายชราสัมผัสรูปปั้นหิน รูปปั้นหินที่อยู่รอบๆก็ปล่อยลำแสงออกมาเช่นกัน ลำแสงจากปากและดวงตาของพวกเขากวาดไปรอบๆ เมื่อเห็นสิ่งนี้ชายชราก็ตกใจเช่นกันและรีบถอยออกไป แต่สถานที่ที่เขาครอบครองอยู่ตอนนี้ถูกระเบิดลงในหลุมขนาดใหญ่ และชายชราก็ตกลงไปในหลุมด้วย คุณสบายดีไหม คินเฟงตะโกนไปที่หลุม เสียงที่อ่อนแอของชายชราดังมาจากในหลุม ฉันสบายดี ฉันคิดว่าที่นี่ปลอดภัยชั่วคราว คุณต้องระวัง คินเฟงมองย้อนกลับไปที่รูปปั้นในระยะไกลอีกครั้ง ดาบยาวในมือของเขาส่องแสงวาบจากนั้นเงาดาบสีขาวสว่างก็ส่องประกายออกมา ภูมิคุ้มกัน ทันใดนั้นตัวละครขนาดใหญ่สองตัวก็ปรากฏตัวขึ้น ทำให้คินเฟง ตกตะลึงอยู่กับที่ในทันที เกิดอะไรขึ้นที่นี่ มีภูมิคุ้มกันต่อการโจมตีทางกายภาพหรือไม่ หัวใจของคินเฟงรู้สึกเย็นชาแต่เขารีบบีบมือและชักดาบยาวออกมา แต่เขาเห็นดาบยาวของเขาพุ่งผ่านอากาศ ตกลงไปบนรูปปั้นหินที่อยู่รอบๆและระเบิด ติ้งยินดีด้วยที่ทำลายรูปแบบอมตะของเส้นทางมืดได้ และคุณจะได้รับรางวัลต่อไปนี้ กล่องสมบัติอุปกรณ์ในตำนานหนังสือทักษะระดับซุปเปอร์เทพแบบสุ่ม คุณสมบัติทั้งหมด การ์ดประสบการณ์สองเท่ากล่องสมบัติเวทมนต์ดอกจันหก นอกจากนี้คินเฟงยังสังเกตเห็นว่ามีรางวัลอื่นๆอีก แต่เขาไม่สนใจเรื่องพวกนี้แต่กลับเข้ามาใกล้ชายชราอีกครั้งถามว่าจะดึงเขาขึ้นมาได้อย่างไร แต่คราวนี้เสียงของชายชราดังออกมาจากถ้ำว่า ฉันว่าดีที่ได้มาอยู่ที่นี่เพราะเจอของที่ตามมาหาแล้วแต่เอาออกเองไม่ได้เขาก็หยิบมันออกมา แล้วคุณลงมาช่วยได้ไหม ฉินเฟิงไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เขาแค่กระโดดลงไป แต่ในทันใดนั้นเขารู้สึกถึงพลังที่น่าตกใจเข้าโจมตีเขา หลังจากนั้นมีชายแปลกหน้าปรากฏตัวต่อหน้าเขา มือข้างหนึ่งจับคอแน่นกัดเคี้ยวและมีแววขององค์การเสียดสีในดวงตาของเขา เสียงของเขาอ่อนโยนมากแต่ยังคงอาฆาตพยาบาท และเขาพูดกับฉินเฟิง ตามที่คาดไว้คุณยังคงลงมา ตอนที่ห้าร้อยสามสิบหก ตายจริงๆ ไอ้หนูคุณกำลังรอฉันอยู่ที่นี่หรือเปล่า เมื่อเห็นเขาพูดอย่างนั้นคินเฟงก็รู้สึกหมดหนทางเล็กน้อย ฉันเห็นการระเบิดของพลังงานดาบเล็ดลอดออกมาจากด้านข้างของเขาทันที จากนั้นพลังงานดาบอันหนาแน่นก็ตกลงมาที่เขา ชายคนนั้นประหลาดใจเล็กน้อย เขารู้สึกว่าเขาได้ควบคุมชะตากรรมของคินเฟงแล้วคินเฟงไม่ควรใช้กลอุบายใดๆ แต่ดูเหมือนจะไม่เป็นเช่นนั้นในตอนนี้ เขาทำได้เพียงถอยกลับไปความเกลียดชังต่อคินเฟงยังคงอยู่ในดวงตาของเขา แต่ฉินเฟิงเพียงมองดูเขาอย่างว่างเปล่า จากนั้นยกดาบในมือขึ้นชี้ไปที่เขาแล้วพูดว่า คุณไม่คู่ควรที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของฉัน แต่ฉันอยากรู้ว่าคนที่ล้มลงก่อนหน้านั้นจะไปที่ไหน มันหายไปแล้วคุณแกล้งทำเป็นมาตลอดใช่ไหม ขณะที่เขาพูดเขาก็ก้าวไปข้างหน้าสองสามก้าว ดูเหมือนว่าชายคนนั้นจะถูกบังคับโดยออร่าของคินเฟงหรือด้วยเหตุผลอื่นใดเขาจึงถอยห่างออกไป ในที่สุดเขาก็กลายเป็นคนโหดเหี้ยมอีกครั้ง และกรงเล็บของเขาก็กลายเป็นรูปร่างของสัตว์ป่า เขาเหยียบพื้นด้วยเท้าทั้งสองข้าง และด้วยความช่วยเหลือจากลมแรงที่ตกลงมารอบๆเขาเขาจึงกระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้าทันทีและต่อยคินเฟงไปในทิศทางนั้น หมัดของเขาทุบทะลุแผ่นหินแต่มันไม่ได้ทำให้คินเฟงเจ็บ ความรู้สึกถึงวิกฤตยังทำให้หัวใจของเขาสับสนมากยิ่งขึ้น เมื่อเขาหันศีรษะและเห็นใบหน้าที่ยิ้มแย้มของคินเฟงเขาก็ตระหนักได้ว่าคินเฟงได้คำนวณทุกอย่างแล้ว ขณะที่เขาสิ้นหวังเขาก็เริ่มคิดถึงวิธีหลีกเลี่ยงการโจมตีของคินเฟง แต่ฉินเฟิงเพียงเริ่มรวบรวมแสงจากดาบยาวเท่านั้น ขณะที่เขาตัดดาบยาวออกพลังงานดาบสีขาวสว่างก็เต็มไปทั่วทั้งถ้ำทันที พลังงานดาบอันท่วมท้นตกใส่ชายคนนั้น เขาทนไม่ได้สักนิดและถูกบังคับให้ล่าถอยอย่างช่วยไม่ได้ แต่ในที่สุดเขาก็เอนหลังพิงแผ่นหิน สิ่งที่สิ้นหวังที่สุดคือการไม่อยู่ในสถานการณ์ลำบาก แต่ต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีอะไรทำ ชินเฟิงจับดาบไว้กับหัวของเขาและพูดคำถามก่อนหน้านี้อีกครั้ง ฉันไม่รู้ เสียงของชายคนนั้นตื่นตระหนกมากยิ่งขึ้น ในทางตรงกันข้ามฉินเฟิงเยาะเย้ยจากนั้นหยิบดาบยาวขึ้นมาแล้วชี้ไปที่หน้าผากของชายคนนั้น คุณไม่รู้หรือคุณจะไม่บอก ชายคนนั้นกลืนน้ำลายเต็มปากและอยากจะยืนหยัดต่อเหตุการณ์นั้นจริงๆและพูดอย่างดุเดือดว่า ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่รู้ นั่นเปล่าประโยชน์เนื่องจากเป็นกรณีนี้ไม่จำเป็นต้องอยู่ต่อไป รัศมีการสังหารของคินเฟงแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ชายคนนั้นต้องการกลับใจแต่ก็สายเกินไป ดาบของคินเฟงแทงทะลุหัวใจของเขาโดยตรงและเมื่อดาบถูกดึงกลับอีกครั้ง ชายคนนั้นก็จ้องมองไปข้างหน้าด้วยดวงตาที่เปล่งประกาย หลังจากนั้นขาของเขาก็อ่อนแรงและเขาก็คุกเข่าลงกับพื้นมือของเขาห้อยลงมาอย่างอ่อนแรงเพื่อรองรับพื้น แต่สุดท้ายเขาก็ล้มลงกับพื้นเพราะร่างกายส่วนบนของเขาไม่สามารถรองรับกำลังของเขาได้ ชินเฟิงวางแผนที่จะค้นหาในถ้ำนี้ด้วย บางทีเขาอาจจะพบชายชราคนนั้นก็ได้ ว่าแต่ผู้ชายคนนั้นไปไหนล่ะ หลุมในพื้นดินใหญ่มากเป็นไปได้ไหมว่าเขาไม่ตกเลย หรือบางทีเขาอาจจะถูกจับได้ครึ่งทางแล้วผู้ชายคนนี้ก็ปลอมตัวมาจนถึงตอนนี้ ยิ่งเขาคิดถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งสับสนมากขึ้นเท่านั้น และเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรมาสักพักแล้ว แต่ในเวลานี้จู่ๆเขาก็ใช้รูลึกต่อหน้านายท่าน เมื่อเห็นสถานการณ์นี้ฉินเฟิงก็คิดอยู่ครู่หนึ่งและเตรียมการสำหรับการต่อสู้ เขาเดินตามเข้าไปทันที ตอนที่เขายังกำลังจะเดินไปข้างหน้า ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงแตกดังมาจากระยะไกล ลางสังหรณ์ของวิกฤตยังทำให้หัวใจของเขาดีขึ้น หลังจากนั้นเขาก็เห็นคนที่เขาตามมาหาอยู่ด้วย ในเวลานี้ชายชราเสียชีวิตแล้วในห่วงฉวนและแขนทั้งสองข้างของเขาถูกหินทับ ศูนย์ ขอดอกไม้ อีกครึ่งหนึ่งของร่างกายแขวนอยู่บนอวัยวะแล้วครึ่งหนึ่ง จากจุดนี้เพียงอย่างเดียวก็อธิบายได้ว่ามีองค์กรอยู่ที่นี่ แน่นอนว่ายังมีอีกจุดหนึ่งที่คินเฟงสังเกตเห็นว่ามีหนังที่อธิบายไม่ได้บนร่างกายของเขา บัก เอฟ เอฟ เตือนเขาอีกครั้งว่าเขาอาจถูกจับตามองด้วยพลังบางอย่าง อย่างไรก็ตามคินเฟงยังคาดเดาได้ว่าสิ่งที่เรียกว่าการจ้องมองนี้อาจไม่ปรากฏเลย เขามองไปข้างหน้าอีกครั้งและพบว่าเขาอยู่ห่างจากตัวเองไปห้าก้าวแต่มีแสงสว่างจ้า เมื่อตรวจสอบอย่างใกล้ชิดมันกลายเป็นทองคำชิ้นหนึ่ง แต่คินเฟงไม่ได้ขาดแคลนเงินมากนักดังนั้นเขาจึงไม่ดูถูกทองคำแต่เมื่อเขาคิดถึงรูปร่างหน้าตาของชายชรา เขาก็ตระหนักว่าเขาอาจกำลังมองหาทองคำนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันเสี่ยง แล้วเมื่อ เอ็น พี ซี ภารกิจตายแล้วภารกิจนี้ควรทำอย่างไร มันจะจบอัตโนมัติไหม ชินเฟิงมองไปที่แถบสถานะของเขาอีกครั้ง และในเวลานี้เขาก็สังเกตเห็นว่ามันเขียนว่าภารกิจอยู่ระหว่างดำเนินการ นั่นหมายความว่าการเสียชีวิตของบุคลากรในภารกิจไม่เกี่ยวข้องกับภารกิจปัจจุบัน นั่นคือสิ่งที่น่าสนใจ ชินเฟิงลูบคางครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแต่จากนั้นก็ปรบมือแล้วเดินต่อไป ก้อนหินเริ่มตกลงมาข้างหน้า ชินเฟิงก้าวถอยหลังไปสองสามก้าว จากนั้นหินเหล่านั้นก็ระเบิดอีกครั้ง หลายคนถูกเจาะออกจากหิน แต่คนเหล่านั้นเป็นครึ่งคนครึ่งหิน หลังจากที่พวกเขาสังเกตเห็นคินเฟงพวกเขาก็แสดงความเกลียดชังเขาทันที ในเวลาเพียงสิบนาทีผู้คนหลายร้อยคนก็มารวมตัวกัน ด้วยความสิ้นหวังคินเฟงทำได้เพียงแผ่พลังงานดาบออกจากทั่วร่างกายของเขา และตัดหัวทุกคนที่เข้ามาหาเขา และเมื่อคนเหล่านั้นเห็นความแข็งแกร่งของคินเฟงพวกเขาก็ทำได้เพียงซ่อนตัวในระยะไกลและขว้างก้อนหินใส่เขา บทที่ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ดาบหมาป่าโลหิต ฉันคิดว่าคุณมีพลังมากแต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่ามันจะไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น มุมปากของคินเฟงกระตุกเป็นรอยยิ้มจากนั้นรัศมีดาบที่แข็งแกร่งก็ปะทุขึ้น พลังงานดาบเจาะเข้าไปในร่างกายของคนเหล่านั้นทำให้การเคลื่อนไหวของพวกเขาเข้มงวดมากขึ้นกว่าเดิม ชินเฟิงเพิ่งเดินไปหาคนเหล่านั้น ยกดาบในมือขึ้นชี้ไปที่คอของพวกเขาแล้วถามว่า แล้วคุณเป็นใคร ทำไมคุณถึงโจมตีฉัน เมื่อได้ยินคำพูดของคินเฟงอารมณ์ของคนเหล่านั้นก็ซับซ้อนมากเช่นกัน พวกเขามองหน้ากันและในที่สุดก็ก้มหัวลงเผยให้เห็นร่องรอยของความเกลียดชังในดวงตาของพวกเขา ถ้าคุณไม่พูดฉันจะฆ่าคุณ หนึ่งสองเจ็ด ชินเฟิงพูดคำที่น่าสะพรึงกลัวพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา คนเหล่านั้นลังเลเล็กน้อยราวกับนึกถึงการต่อสู้ครั้งก่อน พวกเขาเงียบไปสักพักแต่ยังคงอธิบายตัวตนของพวกเขาอย่างตรงไปตรงมา ชินเฟิงก็ตกอยู่ในความคิดที่ลึกซึ้งเมื่อเขาได้ยินสิ่งที่พวกเขาพูด ไม่กี่นาทีผ่านไป จากนั้นเขาก็ถามว่าคุณมาฆ่าฉันเพราะมีคนสั่งให้คุณฆ่าฉันเหรอ คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมคนคนนั้นถึงอยากฆ่าฉัน มีความสงสัยอยู่ในเสียงของคินเฟง คนไม่กี่คนเหล่านั้นเงียบ ชินเฟิงยังคงรักษาข้อตกลงอย่างแท้จริงและไม่ได้ฆ่าพวกเขาหรือปล่อยพวกเขาไป ก่อนที่คนเหล่านั้นจะจากไปพวกเขายังคงมองเขาด้วยสายตาที่ซับซ้อน ราวกับว่าพวกเขาไม่อยากจะเชื่อเลย ชินเฟิงยังหายใจด้วยความโล่งอกและรู้สึกว่างานของเขาเสร็จสิ้นแล้ว เขากำลังจะเดินต่อไปแต่มีลมกระโชกแรงกระทันหันเข้าหูของเขา เขาเหลือบมองสถานที่ที่เต็มไปด้วยกับดักก่อนหน้านี้ ชินเฟิงครุ่นคิดอยู่ สองสาม วินาที จากนั้นเดินเข้าไปทำลายกับดักเหล่านั้นทั้งหมดและหยิบดาบดินเผายาวขึ้นมา ดาบแห่งหมาป่าสีเลือด ระดับ สิ่งประดิษฐ์ ระดับ ห้าสิบ พลังโจมตี สอง ดับเบิลยู สามจุดห้า ดับเบิลยู เอฟเฟกต์ หนึ่ง สร้างความเสียหายเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีปัจจุบันและความเสียหายเวทเพิ่มเติม เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ สอง ทุกครั้งที่เป้าหมายถูกโจมตีจะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับการรักษา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโบนัสเอฟเฟกต์การรักษาคือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ปัจจุบัน เอฟเฟกต์ สาม ทุกครั้งที่เป้าหมายถูกโจมตีความเร็วโจมตีจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเอฟเฟกต์การรักษาจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าคุณจะมองอย่างไรดาบนี้ก็ใช้รักษาได้ อัศวินควรใช้มันได้หรือไม่ ชินเฟิงรู้สึกงุนงงอยู่พักหนึ่ง เขามองไปที่ดาบในมือของเขาอีกครั้ง และเก็บมันไว้ในกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา เนื่องจากดาบปัจจุบันของคินเฟงสามารถใช้ได้มาเก็บดาบรักษานี้ไว้เพื่อเผชิญหน้ากับบอสระดับสูงกันดีกว่า เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้และกำลังจะออกจากที่นี่ ทันใดนั้นคลื่นอากาศขนาดใหญ่ก็พุ่งเข้ามาข้างหน้า ชินเฟิงรู้สึกถึงอันตรายบางอย่าง และมองไปยังสถานที่ที่คลื่นอากาศมาจากไหนโดยไม่รู้ตัว เขาเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น ชายคนนั้นยืนตัวตรงราวกับรูปปั้น โดยมีแววตาเป็นประกาย แต่ฉินเฟิงเพียงแค่เหลือบมองเขาพร้อมกับเยาะเย้ยบนใบหน้าของเขา หลังจากนั้นเขาก็รีบวิ่งไปอย่างรวดเร็ว ชินเฟิงรีบวิ่งเข้ามาใกล้ชายคนนั้นและเหวี่ยงดาบยาวของเขา แต่ฝ่ายหลังได้ตอบสนองและหลบอย่างรวดเร็ว เหลือเพียงเงาที่เขาอยู่ตอนนี้ และดาบยาวของคินเฟงก็ฟันเงาของเขาออกไปอย่างไรก็ตามฉันรู้สึกว่ามีคนแตะไหล่ของฉันเบาๆแต่หลังจากนั้นไหล่ของฉันก็หนักขึ้นทันทีและฉันก็ไม่สามารถแม้แต่จะยกดาบในมือได้ หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือดคินเฟงรู้สึกว่าชายคนนั้นสามารถสูญเสียความแข็งแกร่งได้อย่างง่ายดายทุกครั้ง แน่นอนว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด จุดสำคัญที่สุดคือในเวลานี้เขายังรู้สึกว่าขาของเขาอ่อนแอนิดหน่อย ในทางตรงกันข้ามชายที่อยู่ห่างไกลก็หัวเราะเยาะฉินเฟิงโดยพูดว่าคุณมีความสามารถเช่นนี้เท่านั้นเหรอ ฉันไม่เข้าใจ ตอนนี้มีใครสามารถมาที่สถานที่แห่งนี้เพื่อตามล่าหาสมบัติได้หรือไม่ ฉินเฟิงไม่ตอบเขาดวงตาของเขากวาดมองเขา หลังจากนั้นชายคนนั้นก็โบกมือด้วยความรังเกียจ กระแอมในลำคอแล้วพูดว่า เอามันออกไปอุปกรณ์ที่เจ้ามีมาที่นี่มอบมันให้ฉันแล้วฉันจะปล่อยให้เธอไปจากที่นี่ คุณคิดว่ามันเป็นไปได้เหรอ ฉินเฟิงเช็ดเลือดจากมุมปากด้วยมือของเขา และมีร่องรอยขององค์การเยาะเย้ยในดวงตาของเขา มันไม่สำคัญหรอกถ้าคุณไม่ส่งมันมา ฉันสามารถฆ่าคุณและแย่งมันไปจากคุณได้ ชายคนนั้นคิดและทันใดนั้นมีดยาวสองเล่มก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา เมื่อเห็นการกระทำของเขาเช่นนี้คินเฟงก็คิดโดยไม่รู้ตัวว่าเขาเป็นผู้เล่นธรรมดา ในไม่ช้าเขาก็เห็นชื่อบนตัวเขาอีกครั้ง และจากนั้นก็ตระหนักว่าอีกฝ่ายเป็นเพียง เอ็น พี ซี แต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจก็คือ เอ็น พี ซี นั้นแข็งแกร่งมากอยู่แล้ว ชายที่อยู่ไกลออกไปเหยียบพื้นเบาๆพร้อมกับฝุ่นผง เมื่อเขาเข้าใกล้คินเฟงเขาก็เหวี่ยงดาบยาวสองเล่มด้วยความเร็ว สามจุดสอง แม้ว่าการโจมตีครั้งนี้ไม่ได้ตัดผ่านช้างหง แต่มันก็ทิ้งเงารูปจันเสี้ยวไว้ในอากาศ หลังจากนั้นคินเฟงก็ถอยกลับเช่นกันเพียงรู้สึกว่าพลังอันแข็งแกร่งเกือบจะหักดาบในมือของเขา ชายคนนั้นยิ้มอีกครั้งโดยแสดงรอยยิ้มแล้วรีบวิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว เขาทิ้งดาบทั้งสองเล่มไว้ที่เข็มขัด เมื่อเข้าใกล้คินเฟงดาบสองเล่มถูกส่งออกไปอย่างรุนแรง ชินเฟิงเพิ่งหยิบดาบยาวในมือออกมาเพื่อต้านทาน โดยดาบเล่มเดียวปิดกั้นมือของชายคนนั้น หลังจากนั้นเขาก็ออกแรงเล็กน้อยและหักดาบในมือของชายคนนั้น ดาบในมือของเขาบินออกไปทันที บทที่ ห้าร้อยสามสิบแปด มันคือ เอ็น พี ซี ภารกิจจริงๆ คุณคิดว่านี่คือจุดจบแล้วใช่ไหม ทันใดนั้นเสียงของชายคนนั้นก็ดังขึ้นในหูของคินเฟง อย่างไรก็ตามดาบทั้งสองได้เตรียมไว้แล้วและเมื่อเขาหันกลับมาดาบทั้งสองก็เหวี่ยงออกไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน ในชั่วพริบตาเดียวคินเฟงก็ประสบความสำเร็จในการเลือกการโจมตีของชายคนนั้นอีกครั้งด้วยดาบของเขา มันเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดอีกครั้ง มีบาดแผลในระดับที่แตกต่างกันกับคนสองคน และบาดแผลที่นี่ไม่สามารถรักษาให้หายได้แม้ด้วยความสามารถในการรักษาของทั้งสองคน หลังจากนั้นดาบยาวของคินเฟงต่อสู้กับค้อนในมือของชายคนนั้น และทั้งสองก็ถูกพัดปลิวไปตามแรงที่เกิดจากโลหะ ชินเฟิงกำดาบยาวในมือของเขาและมองเขาด้วยความสงสัยในดวงตาของเขา ชายที่อยู่ห่างไกลยังคงรักษาท่าทางโจมตี แต่ในขณะนี้ขาของเขาเริ่มสั่นแล้ว ฉันไม่ได้คาดหวังว่าคนของคุณจะยังแข็งแกร่งสักหน่อย แต่เขาได้พบกับฉัน ชายคนนั้นกล่าวว่ามือของเขาเริ่มรวบรวมกำลัง คินเฟงมีลางสังหรณ์ที่เป็นลางไม่ดีรู้สึกว่ารูปร่างหน้าตาของเขาดูเหมือนจะขยายการเคลื่อนไหวศูนย์ห้า ด้วยความสิ้นหวังเขาทำได้เพียงหลบหนีชั่วคราวเท่านั้น และท้องฟ้าก็เปลี่ยนสีทันที หลังจากนั้นสายฟ้าหลายลูกก็ตกลงมาจากท้องฟ้า ทันทีที่ฟ้าแลบกระทบพื้นหลุมขนาดใหญ่ก็ถูกกระแทกลงบนพื้น อย่างไรก็ตามคินเฟงยังคงกอดอกและมองไปที่ชายคนนั้นในระยะไกลพร้อมกับเยาะเย้ยในสายตาของเขา บรรยากาศเริ่มตึงเครียดอยู่พักหนึ่ง มุมปากของชายคนนั้นขดเป็นรอยยิ้มชั่วร้าย และนิ้วของเขาก็แตะด้ามดาบที่เอวของเขาเบาๆ ทันใดนั้นเขาก็ชักดาบออกมา การเคลื่อนไหวนั้นเร็วมากจนคินเฟงไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน ดาบสร้างเงาดาบสีขาวสว่าง หลังจากนั้นเงาของดาบก็กระจายไปรอบๆและบางส่วนก็ตกลงบนร่างของคินเฟง เขาเฝ้าดูในขณะที่ เอช พี ของเขาว่างเปล่าและต้องการหลบแต่การโจมตีของคู่ต่อสู้คือความเสียหายแบบ เอ โอ อี และไม่มีทิศทางให้หลบเลย เขาทำได้เพียงพยายามใช้ดาบในมือให้ดีที่สุดเพื่อส่งคลื่นพลังงานดาบออกไปต้านทาน แต่สุดท้ายก็ไม่ประสบความสำเร็จ ฝุ่นค่อยๆกระจายออกไปเผยให้เห็นคินเฟงถือดาบยาวและรักษาท่าทางของชายผู้กล้าหาญ ในเวลานี้คินเฟงถือดาบไว้ในมือข้างหนึ่งและดวงตาของเขายังคงเยาะเย้ยเหมือนเดิม แล้วเคล็ดลับของคุณจบลงแล้วเหรอ คินเฟงถามด้วยเสียงสบายๆ ชายคนนั้นเริ่มไร้เหตุผลเล็กน้อยในเวลานี้ เขากัดฟันและรีบวิ่งออกไปทันทีและตะโกน นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น หลังจากที่เขาตะโกนประโยคนี้เขาก็มาถึงหน้าคินเฟงแล้ว ดาบยาวในมือของเขาก็แทงโดยตรงเช่นกัน แต่ปัญหาคือไม่มีทางที่จะสัมผัสร่างกายของคินเฟงได้เลย ข้างหน้าเขาดูเหมือนกับว่ามีกำแพงที่ไม่สามารถทะลุเข้าไปได้ ปิดกั้นการกระทำของเขา ชินเฟิงยังแสดงรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาและพูดต่อ ถ้าอย่างนั้นก็สู้ต่อไป หลังจากคำพูดของเขาจบลงเงาดาบก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา ขณะที่ดาบยาวของเขาฟันออกเงาของดาบก็เปล่งแสงที่หนาแน่นออกมาเช่นกัน มันเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดอีกครั้ง ชายคนนั้นล้มลงกับพื้นโดยสิ้นเชิง เสียงของเขาสั่นมากยิ่งขึ้น แต่ฉินเฟิงก็เดินเข้ามาหาเขาและถามเขาว่าความปรารถนาสุดท้ายของเขาคืออะไร ฉันไม่ได้คาดหวังให้คุณมีพลังขนาดนี้ ถูกต้องแล้วท้ายที่สุดแล้วมีเพียงชายผู้กล้าหาญเช่นคุณเท่านั้นที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะไปยังสถานที่แบบนี้ ชายคนนั้นกระอักเลือดขณะที่เขาพูด คินเฟงอดไม่ได้ที่จะบ่น คุณไม่ได้บอกว่าฉันเป็นขโมยตัวน้อยที่มาที่นี่เพื่อขโมยของมาก่อนเหรอ ทำไมคุณถึงเร็วขนาดนี้ในพริบตา แต่ดูเหมือนชายคนนั้นจะไม่สนใจประเด็นนี้ เขาเพียงยื่นมือออกแล้วพูดว่า คนที่ฉันห่วงใยมากที่สุดทุกวันนี้ไม่มีทางได้รับข่าวการตายของฉันแม้ว่าฉันจะให้ตายเถอะฉันอยู่อย่างสงบไม่ได้ หลังจากที่เขาพูดจบการแจ้งเตือนของระบบก็ปรากฏขึ้นที่ฝั่งของคินเฟง ติงคุณอยากจะรับภารกิจระดับ เอ ไหมส่งข้อความ คุณทุบตีลุงฮารุนจนเกือบตายเขารู้สึกเจ็บปวดที่ไม่สามารถบอกข่าวการเสียชีวิตให้ญาติทราบได้ รางวัลภารกิจ อัญประกาศคู่ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างการแจ้งเตือนงานในครั้งนี้กลับกลายเป็นเครื่องหมายคำถาม นั่นหมายความว่ารางวัลภารกิจในครั้งนี้จะเป็นแบบสุ่มและจะไม่ได้รับการแก้ไขเช่นเดิม แน่นอนว่าอาจจะไม่มีแต้มแต่ก็ต้องเจออันตรายแทน คินเฟงคิดอยู่พักหนึ่งและรู้สึกว่า เอ็น พี ซี ที่อยู่ตรงหน้าเขาได้รับบาดเจ็บด้วยตัวเอง ถ้าบอกข่าวให้คนพวกนั้นฟังจริงๆอย่าพูดถึงรางวัลนะคนพวกนั้นจะดีมากอยู่แล้วถ้าไม่ฆ่าตัวตาย เขาคิดประมาณหกร้อยแปดสิบและปฏิเสธโดยตรง แต่ชายที่นี่ก็ยังคงอายต่อไปทั้งน้ำตาแห่งความเสียใจและความเจ็บปวดในดวงตา ทำไมคุณถึงไม่ยอมรับความปรารถนาสุดท้ายเล็กๆน้อยๆเช่นของฉันด้วยซ้ำ ชินเฟิงคิดอยู่ครู่หนึ่งและตอบด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างยากลำบาก เพราะฉันกังวลว่าฉันจะฆ่าครอบครัวของคุณทั้งหมดหลังจากที่ฉันรับมันมา ชายคนนั้นกระอักเลือดออกมาอีกคำหนึ่งแล้วเสียชีวิต ชินเฟิงมองดูข้าวของของชายคนนั้นอีกครั้ง และในขณะเดียวกันก็รู้สึกสะเทือนใจ เขาก็เก็บข้าวของทั้งหมดออกไปและเตรียมที่จะออกจากที่เกิดเหตุ แต่ก็มีเสียงตะโกนดังมาจากระยะไกลอีก ชินเฟิงรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติในใจอยู่ครู่หนึ่ง และเมื่อเขามองอีกครั้งเขาก็ตระหนักว่ามันเป็นวัยรุ่นหลายคน นายน้อยเหล่านั้นยังยืนอยู่ตรงหน้าคินเฟงและถามเขาว่าเขามาทำอะไรที่นี่ แต่ในไม่ช้าพวกเขาก็เห็นชายที่อยู่ถัดจากคินเฟงและตะโกนเสียงดัง ท่านพ่อ ทำไมท่านถึงทิ้งพวกเราไป คนดีฉันมาถึงประตูบ้านจริงๆ ชินเฟิงตื่นตระหนกอยู่ครู่หนึ่ง และเริ่มคิดถึงวิธีหลบหนี บทที่ ห้าร้อยสามสิบเก้า มีสถานที่เช่นนี้หรือไม่ คนเหล่านั้นรีบวิ่งไปที่ด้านข้างของศพอย่างรวดเร็วและร้องไห้อย่างขมขื่น เมื่อเห็นฉากดังกล่าวฉินเฟิงก็รู้สึกอกหักเล็กน้อยแต่ก็ตัดสินใจออกจากฉากอย่างรวดเร็ว แต่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าวเขาก็ถูกคนเหล่านั้นหยุดไว้ หนึ่งในนั้นกัดฟันและถามฉินเฟิงทั้งน้ำตาว่า ขอโทษนะคุณเคยเห็นคนที่ฆ่าพ่อของฉันที่นี่ไหม เดิมทีคินเฟงคิดว่าผู้ชายคนนั้นอาจตั้งคำถามกับตัวเองโดยตรง แต่เขาไม่คาดคิดว่าจะถามคำถามเช่นนี้ ดังนั้นเขาจึงหันกลับไปทันทีและยื่นมือออกเพื่อชี้ไปยังระยะไกล ชายคนนั้นไม่สงสัยเขาเมื่อได้ยินดังนั้น และมองดูพ่อของเขาอีกครั้งร้องไห้อย่างขมขื่น ฉินเฟิงถอนหายใจด้วยความโล่งอกแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าอีกฝ่ายนั้นหลอกได้ง่าย เขากำลังจะกลับไปอีกครั้งแต่หลายคนก็หยุดเขาไว้ หัวใจของคินเฟงเต้นแรงอีกครั้งจากนั้นเขาก็หันกลับมามองฝูงชนด้วยความเขินอายและพูดว่าคุณช่วยพูดให้จบประโยคในครั้งเดียวได้ไหม อย่าน่ากลัวตลอดเวลา เมื่อได้ยินสิ่งที่คินเฟงพูดคนเหล่านั้นก็ก้มศีรษะด้วยความรู้สึกผิด แต่ก็มีคนสองคนที่มองดูฉินเฟิงอย่างสงสัยและพูดว่าถ้ามีคนอื่นฆ่าพ่อของฉันจริงๆทำไมคุณไม่ติดตามและจับกุมบุคคลนั้น คำถามของเขาทำให้ทุกคนจ้องมองไปที่คินเฟงทันที จากนั้นฉินเฟิงก็แสร้งทำเป็นว่าเขาได้รับบาดเจ็บในทันที โดยเอามือข้างหนึ่งปิดเขาการแสดงสีหน้าของเขาเจ็บปวดมากขึ้น และเขาก็โยนของในมือลงบนพื้น แม้ว่าการแสดงของเขาจะดูเกินจริงไปหน่อย แต่คินเฟงเชื่อมั่นว่าการแสดงของเขาปลอดภัยมาก เมื่อเห็นฉินเฟิงเช่นนี้ผู้คนเหล่านั้นก็หยุดตั้งคำถามกับเขา แต่ยังคงร้องไห้อย่างขมขื่นต่อไป ฉินเฟิงใช้มือเช็ดเหงื่อเย็นออกจากหน้าผาก และในขณะเดียวกันก็รู้สึกตื่นเต้นมากกับฉากนี้ เขาไม่กลัวคนเหล่านี้เขาแค่ไม่อยากขัดแย้งกับพวกเขา ในที่สุดเขาก็จากไป หลังจากเดินไปได้ไม่กี่ก้าวจู่ๆสายฟ้าก็ตกลงมาจากท้องฟ้า คินเฟงบ่นในใจ แน่นอนฉันทำสิ่งเลวร้ายมากมายฉันจะถูกฟ้าผ่า แต่ในไม่ช้าเขาก็สังเกตเห็นว่าเมื่อสายฟ้าฟาดลงบนพื้น มันก็ขัดเงาหินให้ส่องแสง ฉินเฟิงยื่นมือออกไปเพื่อจับหินไว้ในฝ่ามือของเขา รู้สึกถึงชั้นความแข็งแกร่งที่มาจากหิน เขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่ในเวลานี้มีเงาแปลกๆมากมายปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา คนเหล่านั้นถือดาบเหล็กอยู่ในมือ และสายตาที่มุ่งร้ายของพวกเขาก็จ้องมองเธออยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นจึงถอยกลับอย่างรวดเร็ว ฉินเฟิงแสร้งทำเป็นไม่เห็นพวกเขา และพร้อมที่จะเดินอย่างรวดเร็ว แต่ใครจะคิดว่าคนเหล่านั้นกลับมายังบริเวณใกล้เคียงของคินเฟงเร็วยิ่งขึ้นไปอีก ตอนที่เรากำลังฆ่าคนเมื่อกี้นี้ คุณแอบมองอยู่ใช่ไหม โจรคนหนึ่งชี้นิ้วของเขาไปไกลๆและล้มลงกับพื้นซึ่งแตกเป็นชิ้นๆแล้ว คินเฟงดูเขินอายและส่ายหัวในเวลาเดียวกัน พูดตามตรงตอนนี้ความสนใจของฉันอยู่ที่ก้อนหินนี้ทั้งหมด ดังนั้นฉันจึงไม่เห็นว่าพวกคุณกำลังทำอะไรอยู่ แต่ตอนนี้ที่เราบอกคุณแล้วคุณจะรู้ หนึ่งในนั้นพูดพร้อมกับลับมีดลงบนพื้นแล้ว ชินเฟิงผงะไปมองพวกเขาด้วยใบหน้าที่ซับซ้อนแล้วพูดว่าไม่เป็นไรเหรอ อย่างไรก็ตามในเมื่อท่านเห็นพวกเราแล้วข้าก็ปล่อยให้ท่านมีชีวิตอยู่ไม่ได้ พี่น้องทำเพื่อข้า โจรคนหนึ่งมีท่าทางสง่างามมากและเขาก็ไม่ขยับหลังจากตะโกนประโยคนี้ เขารู้สึกแปลกเล็กน้อยเพราะโดยปกติแล้วในเวลานี้พี่น้องจะใช้มีดสับโดยตรงอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้พวกเขาเงียบอย่างน่าประหลาดใจ เมื่อเขามองไปรอบๆอีกครั้งเขาก็ตระหนักว่าพื้นดินเต็มไปด้วยผู้คน คนเหล่านั้นทั้งหมดถูกตัดขาดในช่วงหนึ่ง และมีรอยมีดเหลืออยู่บนร่างกายของพวกเขา เขามองด้วยคอที่แข็งทื่อแต่เห็นฉินเฟิงกำลังเช็ดมีดอย่างช้าๆ โดยมีรอยยิ้มอธิบายไม่ได้ห้อยอยู่ที่มุมปากของเขา ชายคนนั้นเพียงรู้สึกหนาวที่หลัง และในขณะเดียวกันก็เข้าใจว่าทำไมเพื่อนร่วมทีมจึงล้มลงกับพื้นกระทันหัน เขากลืนน้ำลายเต็มปาก จากนั้นถามฉินเฟิงด้วยเสียงหนักแน่น คุณต้องการทำอะไร แน่นอนฉันอยากจะผ่านที่นี่ไปไม่ต้องกังวลฉันไม่สนใจพวกโจร ฉินเฟิงเกือบจะโบกมือของเขาและในขณะเดียวกันก็บอกว่าเขาเพิ่งจะผ่านไป มีเพียงโจรที่เหลือเท่านั้นที่ยังคงพยักหน้า และคิดว่าจะโจมตีคินเฟงได้อย่างไรเมื่อเขาจากไป ถ้าไม่เป็นไรฉันก็จะไปแล้ว คินเฟงกล่าวด้วยรอยยิ้มขณะโบกมือ แม้ว่าโจรจะมีรอยยิ้มบนใบหน้าแต่เมื่อคินเฟงก้าวไปสองสามก้าวเขาก็ชักมีดออกมาและฟันทันที แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือฉินเฟิงไม่ต้องการเก็บเขาไว้ และเมื่อเขาหันกลับมามีดก็ถูกเช็ดไปที่คอของเขา ของคินเฟง โอเคสาว พูดถูกแอละมันก็ตัดหัวของชายคนนั้นออกไป นอกจากนี้เขายังเหลือบมองศพไร้หัวของโจรด้วยความรังเกียจ ถอนหายใจและพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆ แล้วทำไมคุณถึงมายุ่งกับฉันล่ะ ติงคุณฆ่าโจรแล้วได้รับประสบการณ์ ห้าสิบสาม การกระทำชั่วร้ายลบหนึ่ง ที่ฉันพูดครั้งนี้ถูกต้องจริงๆ คนพวกนี้คือผู้ร้ายจริงๆ ฉินเฟิงบ่นในใจและอดไม่ได้ที่จะเร่งความเร็วขึ้น เขาหยุดหลังจากผ่านไปสิบนาที เมื่อมองย้อนกลับไปที่ระยะไกลอีกครั้ง เขาถอนหายใจและเตรียมที่จะพักชั่วคราว แต่คราวนี้เขากลับเห็นร้านน้ำชาอยู่ตรงหน้าเขาอีกครั้ง มีสถานที่เช่นนี้ในถิ่นทุรกันดารนี้หรือไม่ คินเฟงรู้สึกงุนงงอยู่พักหนึ่งและก้าวไปข้างหน้า